ทุกคนชอบถามเรื่องปัญหารองเท้ามันเปิดอย่างเงี้ยแล้วใช้กาวอะไรก็ไม่อยู่จริงๆแล้วอ่ะ ที่บางบอกให้ใช้น้ำยากัดเนี่ยถ้าคนเอาสูตรนี้ไปใช้นี่โดยคำตอบที่ว่าทุกคนก็ใช้นะก็คือ BT เนี่ยเอาความรู้ไปเลยนะ BT 142ก็เทใส่ฝา เนี่ย แล้วเสร็จเราใช้พู่กันเรานี่แหละ แล้วเราทำความสะอาดโดยการที่ใช้กระดาษทรายเนี่ยถูเนี่ยถูเนี่ย ถูหมดแล้ว นี่สูตรเลยนะเนี่ย นี่บางทำคร่าวๆให้ดูแต่เราถูให้ละเอียดกว่านี้ เสร็จอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้บางด้วยนะเนี่ยแล้วเราใช้น้ำยาเนี่ยเห็นไหม BT 142เนี่ย ทาลงไปในชิ้นงานใช้พู่กันนี่แหละทาลงไปนี่เคล็ดลับเลยนะเอาไปใช้ได้หมดเลยทุกๆคน ว่าเวลาเราเจอปัญหารองเท้าเราเนี่ยมันเปิดข้างๆเนี่ยนะ เนี่ย ทาแล้วเสร็จ ของบางเนี่ย บางมีกาวพิเศษของบางโดยที่แบบไม่ต้องเย็บเลยถ้าเราลงตัวนี้เสร็จแล้วเราไม่ต้องเย็บเลย เราไม่ต้องเย็บเพราะมันจะมีไอ้นั่นก็อีกขั้นตอนหนึ่งแต่ถ้าทั่วๆไปก็ ใช้กาวตัวเนี้ยกาวทั่วไปกาวยางทั่วไปแหละของบางจะใช้ M บางจะใช้ตัวนี้ บางจะใช้ตัวนี้ บางจะใช้ไม่ได้ค่าโฆษณาก็นะแต่บางใช้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนื้อกาวมันเยอะ ตัวเนี้ยเนื้อกาวมันเยอะ เนื้อกาวมันเยอะกว่า เนี่ยแล้วเสร็จพอเสร็จ เราทิ้งไปสักพักหนึ่งจากน้ำยาตัวเนี้ย นี่ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเขาหรอกนะ เนี่ยแต่ว่าเอาไปแบ่งปันกันนะ บอนเทค BT 142นะ ลาซาด้าก็มีขายมั้ง เสร็จ นี่กาวจริงอ่ะคือกาวน่ะหลายยี่ห้อแล้วแต่เราการใช้แต่เหมือนบางอ่ะ บางใช้ตัวนี้เพราะตัวนี้เนื้อกาวมันเยอะ แต่ตัวนี้สำหรับคนชอบ กาวที่แบบว่า ทำความสะอาดง่ายก็กาวขาวแล้วแต่นี่แล้วแต่ช่างว่ากันไปแล้วแต่ช่างแต่เหมือนบางก็ใช้ ของบางอ่ะ คือช่างแต่ละคนพอเขาทำงานไปเยอะเขาก็จะ รู้ว่าเขาจะใช้กาวอะไร อันนี้ความรู้นะ อันนี้เอามาให้เลย เพราะว่าคนที่ติดตาม นี่ พอเราทาน้ำยาไปแล้วสักพักแล้ว เห็นไหมแล้วก็ปัญหามันทำไมกาวพอเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันหนืดอย่างเงี้ยเนี่ย มันหนืดเห็นไหมเนี่ยมันหนืดอย่างเงี้ย เราจะใช้ยาก เห็นไหมมันหนืดพอหนืด เราก็ต้องมีน้ำยา ช่วยมันอีกก็คือ BT อีกตัวหนึ่ง คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะในการทำ ที่บอกความรักให้ก็คือตัวนี้เห็นไหม BT 206อีก นะเราใส่เราก็กาว นะ นี่ไม่สับสนกันเลยนะเนี่ยเราก็ผสมไปให้มัน ไม่หนืดอ่ะไม่หนืดอ่ะนั่นคือการใช้กาวได้อีกนี่นะ ไม่ได้ค่าโฆษณา ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเลยนะแต่ที่ใช้คู่กันอยู่ประจำนะเพราะมีคนถามบังเยอะมากใน YouTube ในช่องคนถามเยอะมากว่าพี่บังใช้กาวอะไรติดกาวอะกาวอะไรก็ติดได้ก็ติดอยู่นะแต่ว่า บังจะบอกว่ามันอยู่ที่ เทคนิค การทำความสะอาดและน้ำยาที่บังบอกเห็นไหมจากกาวที่มันหนืดๆมันก็โอเคขึ้นทีนี้เมื่อเราลงน้ำยาเสร็จหมดแล้วเราก็มาลงกาว แล้วลงกาว ก็ทาไปด้านเดียวอย่าทาอย่างนี้อย่างนี้ทาไปด้านเดียวเนี่ย คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์กับคน ก็กดไลค์กดแชร์ให้บังด้วยถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะ เพราะว่า แต่บังคิดว่าเป็นประโยชน์มากเลยสำหรับคนที่ขายรองเท้ามือสองหรือว่าที่ต้องมาเก็บรายละเอียดมา ที่มันต้องมาเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับรองเท้าอ่ะ เพื่อจะรอไปทำขายต่ออะไรพวกเนี้ย แล้วก็พอเราทาเสร็จแล้วเราก็ ทิ้งไว้สักประมาณ 2-3 นาที ดูมันโอเคแล้วก็ค่อย ประสานชิ้นงานลงไป เนี่ย แล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยซ้ำมันลงไป ค่อยซ้ำมันลงไป ก็คือกดมันอะนะนี่ทวนนะจำได้หรือยังจำได้หรือยังว่า ปัญหาของรองเท้าที่ทุกคนเจอกันก็คือ รองเท้านี่เปิด ถ้าเราไม่ใช้น้ำยา ช่วยเราไม่ใช้น้ำยาช่วย มันก็ ไปติดชิ้นงานมันก็ไม่อยู่ทุกคนบอกว่ามันไม่อยู่เพราะหนึ่ง ไอ้นี่เคสแบบไม่ใช่รองเท้าลงเกลือนะไม่ใช่รองเท้ากระสอบนะรองเท้าทั่วไปที่เราใช้กันนะเราก็คือใช้กระดาษทราย พอกระดาษทรายขัดเสร็จนี่ทวนให้นะกระดาษทรายขัดเสร็จ น้ำยากัด ลง พอลงเสร็จพอแห้งปั๊บก็ใช้กาว พอกาวปั๊บ เราคิดว่าแห้งแล้วเราก็เริ่มติด เนี่ย เราต้องทิ้งไว้ก่อนสักประมาณ 2-3 นาทีแล้วเราค่อยติด เนี่ยเราก็ติดแล้วถ้าเกิดว่า ติดแล้วมันยังมีเปิดอีกนิดนึงเราก็ค่อยเก็บด้วยน้ำยาหรือเก็บด้วยกาวอีกสักหน่อยหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บังด้วยบังไม่เคยขอใครนะ อย่าคลิปนี้บังให้สูตรเต็มๆไปเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม นะ ให้คนติดตามเยอะ ช่องของบังรับประกันได้ว่าไม่กัก ไม่ห่วงวิชาให้เต็มที่โอเคนะครับ